กินน้ำน้ำจะทำให้ข้าวไอ้กินข้าวอร่อย ค่ะ แล้วก็จะเอาผักกาดขาวมาตากแห้ง นี่ทุกคนคั่วคั่วคั่วนะคะ แล้วก็มาตำแล้ว เอาไม่ชอบสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Memo สาวกะเหรี่ยงตากนะคะ วันนี้นะคะ Memo ก็จะพามาทำเมนูเป็นเมนูอาหารกะเหรี่ยงค่ะ ซึ่งเป็นเมนูบ้านๆนะคะ หลายคนน่าจะยังไม่เคยกินนะคะ ซึ่งเมนูวันนี้ที่ Memo จะทำนะคะ มีอยู่สองเมนูค่ะ เมนูแรกเลยนะคะก็คือ จื้อทีออตพิซซ่านะคะ อันนี้ก็คือมะกอกค่ะทุกคนนี่มะกอกนะคะ แล้วเรียกว่าแต่พิซซ่าแล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำไปในนี้ค่ะ ก็ใส่อันนี้ไปด้วยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ สามารถกินกับข้าวได้อร่อยมากๆ เมนูที่สองนะคะนั่นก็คือยำยำผักกาดดองตักยำผักกาดดองค่ะ หรือว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า เอ่อคาออบักเออเมียโม คาออบักเออตะบาชีเหรอ ตะบาชีคาออบาชีเดี๋ยวเป็นเมนูหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยว Memo จะทำเมนูแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำให้มันได้พอดีก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาน้ำมาจากในห้วยค่ะ น้ำประปานะคะ ใส่ประมาณนี้แหละ อืม โมเฮโดได้ยังมาโมวิดีโอแล้วบอกว่าดำรงชมมาเลย แล้วก็จะเอามาซอยใส่ในน้ำในแบบนี้นะคะทุกคน จริงๆ คือเขาจะใส่ในเอ่อในส้มตำเนาะอร่อย กินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ อันนี้ ใส่กับน้ำ กินน้ำน้ำจะทำให้ข้าวไอ้กินข้าวอร่อย เมนูนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินบ้าง Memo คิดว่าคนกะเหรี่ยงน่าจะเคยกินนะแต่ว่าคนไทยไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะเคยกินไหม เอ้ยนี่ใส่ไปแล้วแล้วก็ใส่สมุนไพรอย่างอื่น ถ้ามีใบมิ้นท์อ่ะมันจะทำให้เกิดความสดชื่นเนาะ อ่า ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่น้ำพริก มาคิดพลาดละโม สองเม็ดนะคะแม่ไม่ชอบกินเผ็ด ใส่เกลือแล้วนะคะนี่ มาต่อ แล้วเราก็จะใส่ผักอีหลืนด้วยนะคะทุกคน เป็นผักที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารกะเหรี่ยงเลย ทำให้เกิดความหอม นี่ จริงๆเมนูนี้มันมันขาดใบมิ้นท์อ่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เมนูแรกแล้วนะคะนั่นก็คือเมนูจื้อเทียแต่พิซซ่านะคะภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าแกงเย็นแกงเย็นเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูที่สองค่ะทุกคน อ่าเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เมนูที่สองค่ะทุกคนนี่เลยผักกาดดองนะคะอันนี้เป็นผักกาดขาวค่ะแล้วก็จะเอาผักกาดขาวมาตากแห้งเสร็จแล้วเอ้ยมาตากให้มันเหี่ยวเขียวเสร็จแล้วมาดองแบบนี้ มันก็จะมีความเปลี่ยนสีเป็นสีนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วคือเราดองแบบนี้ สามสี่ วันมันสีแบบนี้แล้วก็ไปตากแห้งมันก็จะกลายเป็นบ้ากะเออหรือว่าผักกาดดองตากแห้งค่ะแต่ว่าวันนี้ Memo จะเอามายำนะคะ นี่หรือว่าจะเชี่ยวบ้ากะเออนะคะ อืม เก็บไว้ นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่พริกอันนี้คือพริกกะเหรี่ยงที่เราเอ่อคั่วคั่วคั่วนะคะแล้วก็มาตำแล้ว นี่ ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ชูรสค่ะ โต๊ะ ใส่เกลือป่น ใส่น้อยๆไปก่อนแล้วก็ เออ ใส่ละมุงโอ้มีเดี๋ยวป่ะยะ
ยกหัวทุเหรอ
โอเคเจเลยนะ <laughs> โอ้ โอเคเจแล้ว ไผ่เหลือเหลือแค่นิดเดียว อืม อืม นี่ค่ะเมนูที่สองค่ะ ก็เป็นเมนูบ้านๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็บ้าอุ่นมีเดียแล้วก็ บ้าอุ่นมีเดียมุชนอกแล้วเนี่ย เหมือนมันจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
พระจี้ซะ
อ๋อเออพอใช่ยะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะ ดูไม่บูจะมั้ง เราตอนเรามาแล้วล่ะผัดทอ เราจะลองชิมนะ รสชาติเป็นไง มันมาช้าเดี๋ยวเจ๊ มาช้อนรถฟ้าไทย ตอนนี้พ่อกลับมาแล้วป้าป้าให้กินลิโม นี่นะคะ ตอนนี้ก็พ่อกับแม่ก็มากินข้าวเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ปลาจะหล่อที่ขอได้ชื่อทีวีอ่ะ
Oui.
โม
วิวจับดา
อ๋อสองเมนูนี้นะคะ ทุกคนตาจื้อทีแล้วก็ค่ะออตบ้าดอนะตบ้าชี ก็อร่อยทั้งสองเมนูเลยนะคะ กินแล้วรู้สึกร่างกายกระปรี้กระเปร่าทำให้แบบเอ่อไม่เหนื่อยล้าด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่กินข้าวไม่อร่อย อย่างแม่เมโมนี่กินข้าวไม่อร่อย เมนูนี้ค่ะทุกคนเมนูนี้ อืมต้องกินเมนูนี้นะคะ จะทำให้ดื่มน้ำอร่อย กินข้าวก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าใครนะคะ เคยกินสองเมนูนี้หรือไม่เคยกินก็คอมเมนต์ให้ฟังกันได้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าน่ะ อยากให้เมโมทำเมนูบ้านๆเมนูอะไรก็คอมเมนต์ให้ฟังกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย นี่
那把啥子塞了吧，把个就是，外面的我们在呢，
หยุดเล่นนะโมนะ
来咱们呢。没得提把的，但是点哎也要的，他可比没有的补呢，补的把我的钱了，把不搞这个，这嗯，没得改了这把油了，我搞搞了破给他把带到楼楼的，
อืม
那个破的这嘛呃不会哎不会的，
Bukan.
我都土我好了。